September 30th, 1998. It's a day I'll never forget. The cop inside me died that day.
โอเค ต่อจาก RE 2
And that night, Raccoon City was wiped out,
เป๊ะ
thanks to the bioweapons created by Umbrella. Somehow I made it out, but too many others weren't so lucky. I was asked later to join a top-secret government program. Not that I had a choice. The training, punishing missions, nearly killed me. But at least I kept my mind off everything. If I could just forget what happened that night. The pain, even for a second. This time, it can be different. It has to.
โอ้ อ่าฮะ6 ปีแล้วหลังจากที่ลีออนรอดชีวิตจากเหตุการณ์แรคคูนซิตี้โอเค เป๊ะ โอ้ ภาพสวยจัง โอ้ยโอ้ยโหลดโหลดโหลดกระตุก ซีวัตไอ้กระตุกอะไรวะ เดี๋ยวต้องไปหาซื้อ SSD แล้วมั้งเนี่ย เอ๊ะ ภาพสวยจัง หรือว่าเป็นเพราะมันปรับ 4K ด้วยวะ เออ แล้วกูจะปรับ 4K ทำไมวะในเมื่อจอกูมันรองรับไม่ได้เนี่ย อ๋อ Cinematic Resolution เออ งั้นเนี่ยแหละ เออ เงี้ย งั้น เอาเงี้ยแหละ เฮ้ยเดี๋ยว ตอนแรกมันไม่มีอันนั้นปะ แล้วจู่มันมาจากไหนวะน่ะ
How far could he have gone?
อ่ะ ภาพสวยจัง โอ้ อ่ะ ฮะ กด E นั่งเนี่ยนะ หรือว่ากูควรใช้จอยวะเนี่ย อ่ะ ภาพสวยจัง อ๋อ
Anyone home?
ไอ้บ้านหลังแรกนี่หว่า ใช่ปะวะ ทำไมมันดูต่างจากเดิมแล้ว โอเค Judgment is night โอเค มีอะไรไหม ว่าแต่มันปรับ Field of View เพิ่มได้ไหมวะเนี่ยเออช่างมัน เอาแบบนี้แหละ เอาแต่เอตัวเอง ให้หา key item มั้ง อ่ะ โอ้ บ้านหลังแรกจริงด้วย
Sorry to barge in like this. Busco a un policía. Vino aquí?
เชี่ยพูดสเปนได้ด้วย อ้อ มีเสียงคนร้อง ไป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  โอเคได้กุญแจมาแต่ว่าก่อนไปกูขอเช็คอะไรบางอย่างแป๊บ
This is not good.
ลืมเลยแฮะ อ่าฮะ มีปะวะ RE8 ยังมีเลย ไม่มีเหรอโอ้แย่แฮะ <laughs> ไม่มีภาษาไทยเหรอวะ
Man, that stinks.
โอ้โห ไม่เป็นไร อู้ ต่างจากภาค2เลยนะ โอเคคลิกซ้ายเป็นมีดเลย โอเค อ๋อใช่กูต้องกลับไปทางเดิม อันนี้ โอเคอันนี้ดูไปแล้ว อ่ะ นี่ไง โอ้ my god เท่จัง โอ้หนู อ่ะกด F ได้ เจอประเด็นแน่นอน
Hey!
กูจับเมาส์รอแล้ว
I read you. What's your situation?
อื
The
ม
hell's going on?
กูว่าอยากรู้เหมือนกัน มา Escape from the โอเค ให้วิ่ง นี่สอนละ โอเค
What was that?
เอ๊ะแปลกๆแล้ว ตาเอ
No fucking way.
๋ อ้อย อ๋อ ใช้มีด โอเค โอเค ปกติมึงควรจะล้มได้แล้วดิ
This just keeps getting worse.
โอ้ ยิงหัวนัดเดียวแม่งไม่มึนแฮะ หรือว่ามัน เอ๊ะ เอ๊ะ อ๋อ นี่ เตียวได้ปะวะ เอา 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 โอเค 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 มีดได้ อ๋อ แต่มันจะเสียเกรดมีดแทน แล้วถ้าเราจะบล็อกอะ ไอ้ยิงไม่โดนอีเวน เนี่ย เอ็มแย่ไปเลย โดนล็อก ก็ต้องไปหาทางอื่นออก ก็ควรขึ้นชั้น2ปะ ถ้าเกิดว่าอิงตามต้นฉบับ มันต้องมีทางขึ้นชั้น2 น่าจะตรงนี้ นี่ แล้วก็ มีไหม อ้าว ไม่มีนี่หว่า ไม่นะ นี่กูจะหลงเหรอเนี่ย อ๋อ นี่ไง มีอะไรไหม
Bruce, this is Condor One.
Hunnigan here. What's your sit rep?
The president's daughter, Baby Eagle. It's likely she's in this village.
Our intel was correct then. Well done.
Need a location on a nearby lake. She may have been taken there.
Copy that. I'll see what I can find.
Hurry up. Something's happened to the people here. My escorts are...
ประเด็นมาแล้วมึง
Gotta go. Talk later.
I'll let myself out.
ให้หนีเหรอ เอา ไม่ตามเว้ย อะไรของพวกมึงเนี่ย มันจะมี Quick Time Event ให้กูกดไหมเนี่ย โอเค มีกระสุนไหม รู้สึกไม่ดีเลย นี่ไง พูดปุ๊บได้ปั๊บ โหลด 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 อันนี้ได้ไหม โอเค ไม่ได้ อันนี้ปิดไว้ ก็ต้องมาทางนี้ดิ อันนี้ โอเค กล่องเหลืองได้ โอเค กระเป๋า โอเค ไหนมั่ง เอ๊ะ เสียงอะไร ข้างในจะมีไหม พวกแถบอะ โอ้ กระสุน เอามาเยอะเลย โอ้ย ไม่ชินเลยเว้ย กด E ย่อน่ะ ก็เห็นอยู่ดีนี่หว่า นี่ไงได้ละ แล้วถ้ายิงขา มันได้ปะวะ โอ้โอ้โอ้ โอเค ประหยัดกระสุน อะไร อะไร ต้องซ้ำเหรอ ไม่ทันว่ะ ชิบหาย อ๋อ สงสัยต้องรีบซ้ำมั้งเนี่ย กลัวมีดพังอ่ะ แล้วมีดมันจะซ่อมยังไงวะเนี่ย แล้วมันกดบล็อกยังไงอะ เหมือนใน trailer เหมือนเห็นใช้มีดบล็อกได้อยู่ มันน่าจะมีวิธีดิ อะ แม่งเลย
Damn it.
แล้วก็ อ่ะ ตายแล้วเหรอ อันนี้มีระเบิดแฟลช red herb อะไรอ่ะ อ๋อ โอเค โอเค สามารถเลือกได้ แต่มีดเนี่ยมัน แย่ว่ะ กลัวมีดพังจัง อันนี้เจ็บเท่าไหร่ก็ไม่ต้องก็ได้ เดี๋ยวต้องดูพื้นไว้ โอเค เอ๊ะ มาถึงหมู่บ้านแล้วแฮะ อ่ะ คนขับกูแตก
Holy shit.
อย่าบอกนะว่าก็ต้องบวกเลยอะเอาดิ อ่ะ พร้อมแล้ว ป้า
Here we go.
เอาดิ เอาดิ พร้อม ไฟเดมอ เฮ้ย ทำไมกูไม่ใช้นี้ แล้วก็ เตะ อันนี้ เตะ เตะ <laughs> แล้วก็เตะ หรือว่ากูต้องกดคลิกซ้ายให้ทันวะ โอ้โอ้ กูทำอะไรอะ โอ้โน อ๋อ กูจะได้เจอพี่เลยไหมเนี่ย โอ้มันทำไงวะ เมื่อกี้กูกดแล้ววะเนี่ย วิ่ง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  โอ้ยเยอะเยอะ กูต้อง หลบก่อน อุ้ยเท่จัง อ๋อโอเค เปสบาร์เหมือน วิลเลจเลย เอาหมู โอ้ shit bro โอ้ shit bro แย่ละ โอ้ เอ้าไอ้เหี้ย โอ้ย เดี๋ยว มึง กูข้ามไง เอา โอเคมันคือ cutscene พี่เลื่อยกูมา
Oh, you gotta be kidding me.
มีลูกซอยให้กูไหมเนี่ย เดี๋ยวก่อน อ๋อฮะ เลือดกู ขอยาหน่อย อันนี้รีซอสไม่ใช่ สเปรย์ เอาไป ใช้เลย ไป กดค้าง มาแล้วไปลูกไป ไหนซองอะ มาแล้ววะ ซองเซต เอาเป็นเลข2แฟตเลข3โอเค เอ ลงไป โอ้ my god อะไรวะน่ะ โอ้ยเยอะเยอะ เยอะเกินไปแล้ว มันยังมุงไม่พออะ
There you go.
บ๊ายบาย อุ้ย จบแล้วเหรอ
Huh?
อ๋อเดี๋ยว
La campana. Hay que obedecer.
เอาจบแล้วเหรอ
Él nos invoca.
เอ้า นึกว่าจะนานกว่านี้ซะอีก ฮะ
Tenemos que servir al Lord Saddler Todopoderoso.
Where's everyone going? Bingo?
โอ้บอย จบแล้ว <laughs> 11 นาที อย่างไว